ก็วันนี้เป็นเรื่องของอุดรนะครับที่ไปเชื่อมโยงกับสปป.ลาวและก็ประเทศจีน
ค่ะ
ทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าผมได้ถูกรับเชิญให้ไป แสดงความคิดเห็นและมุมมองในการพัฒนาจังหวัดอุดรธานี นะครับซึ่งเป็นจังหวัดในอีสาน ตอนบนนะครับ สามารถจะยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจของอุดรธานีนะครับไปได้ถึงไหนอย่างไรและจะเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไร โดยเฉพาะยิ่งนะครับประเทศจีนนะครับ ทั้งสองท่านท่านผู้ฟังคงจะเหมือนผมถ้าเรามองไปข้างนอก เราก็คงจะเห็นว่า อุดรธานีนี่ก็พัฒนาเศรษฐกิจไปได้อย่างรวดเร็ว นะครับมีความเจริญอย่างรวดเร็ว นะครับมีทั้งสนามบินที่นักท่องเที่ยว แต่ละเที่ยวแต่ละวันเนี่ยสายการบินก็ลงไปเยอะเลยที่อุดร นะครับมีการเกษตรมีอุตสาหกรรมมีนิคมอุตสาหกรรมมีระเบียงเศรษฐกิจ แต่พอมาดู ไส้ในของการพัฒนาเศรษฐกิจ นะเปรียบเทียบกับ ในยี่สิบจังหวัดของภาคอีสานภาคอีสานมียี่สิบจังหวัดนะครับนะ
ค่ะ
ภาคอีสานเนี่ย สามารถจะสร้างรายได้กับประเทศไทยเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
อืม
นะเมื่อเทียบกับภาคตะวันตก ซึ่งมีอยู่แปดจังหวัด แต่สามารถสร้างรายได้กับประเทศไทยได้เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแปดจังหวัดสร้างรายได้เยอะกว่า ภาคที่มียี่สิบจังหวัดนะคราวนี้ถ้าลงไปลึกลงไปอีกครับทั้งสองท่านครับ เอ่อก็ จังหวัดที่มีรายเศรษฐกิจขนาดใหญ่ คำว่าใหญ่ในที่นี้ก็คือว่า
อาจารย์เชง
คำว่าใหญ่ในที่นี้หน้าจอผมเกิดดับไปแล้วท่านเห็นไหมครับ
<chuckles>
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เห็นยังเห็นหน้าผมใช่ไหมครับ
ค่ะยังเห็นอยู่ค่ะ
ครับหน้าจอผมอยู่ๆก็ดับไปครับไม่เป็นไรเอ่อถ้าลงไปในรายจังหวัดใหญ่ๆนะครับ คุณอนัญญพัฒน์คุณลิซ่าครับของภาคอีสานเนี่ย เราพบว่ามีอยู่ห้าจังหวัดที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ คำว่าใหญ่ในที่นี้ก็คือเกินแสนล้านบาท เศรษฐกิจเกินแสนล้านบาทก็จะมีขอนแก่น <coughs> ขอไปขอนแก่นโคราช อุบล อุดรและที่และที่จังหวัดน้องใหม่มาแรงของภาคอีสานนี่ก็จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์
อือฮึ
จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจโตมากเลยโตเร็วตัวเดียวเลยครับเรื่องของการกีฬา
อืม
นะครับเรื่องการกีฬานะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันในห้าจังหวัดใหญ่ๆที่ผมพูดถึงในยี่สิบจังหวัดเราเลือกมาห้าจังหวัด อุดรก็ติดอยู่ในนั้นนะครับขอนแก่นโคราช อุบลอุดรและก็บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ก็เกินแสนล้านแล้วนะครับ นะ ในห้าจังหวัดเนี่ย เศรษฐกิจอุดรเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่สี่ อยู่อันดับที่สี่
ค่ะ
อ่าอ่าถ้าไปเป็น รายได้ต่อหัวอีก ก็คือถ้าเรามองว่าเอ้ยอุดรก็ก็ก็เศรษฐกิจดีนะ ถ้าไปรายได้ต่อหัวปรากฏอุดรอยู่ในระดับที่ถ้าเปรียบเทียบกับขอนแก่นเลยหนองคาย โคราชอุดรก็อยู่ในอันดับที่เกือบเกือบจะลังท้ายนะสี่หรือห้าเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ ถ้ามองในแง่ของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมก็ประมาณสัก ทรงๆไว้ไว้ที่อยู่สักสองสองหมื่นล้าน อันดับ ถ้าเป็นเกษตรก็ประมาณที่สี่ที่ห้าเหมือนกันคือผมพยายามเปรียบเทียบในกลุ่มห้าจังหวัดนี้นะครับที่มีขนาดเศรษฐกิจ ใหญ่นะครับ ที่มีสูสีกันระหว่างสองอุก็คืออุดรกับอุบล
อืม
นะครับอุดรกับอุบล อุบลนี่ก็มีสนามบิน นะครับ อุบลไม่มีนิคมอุตสาหกรรม อุดรมีนิคมอุตสาหกรรม
อืม
สุดยอดนะครับ
อุดร ไม่ติดชายแดนโดยตรงในทางกายภาพกับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
แต่อุบลราชธานี ติดสปป.ลาว นะ
อืม
สองประเทศก็คือติดลาวและก็ติดกัมพูชา นะครับ อุดรอุดรก็มีเกษตรอุบลก็มีเกษตร อุดรก็มีอุตสาหกรรม <coughs> อุบลก็มีอุตสาหกรรมภาคบริการก็คงเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม
จำนวนเที่ยวบินเนี่ย อุดรน่าจะมากกว่า เครื่องบินที่ลงไปในแต่ละวันมากกว่าอุบลราชธานี
อือฮึ
คำถามสำคัญก็คือว่า ทำไมอุบลราชธานีถ้าดูทางกายภาพ จึงมีเศรษฐกิจที่ดีกว่าขนาดใหญ่กว่า อุดรธานี อุดรธานีอยู่ในมีนิคมอุตสาหกรรมเหมือนขอนแก่นเหมือน โคราชแล้วก็ อยู่บนระเบียงเศรษฐกิจ
อืม
อยู่บนระเบียงเศรษฐกิจ นะระเบียงเศรษฐกิจทั้งสองท่านครับท่านผู้ฟังครับก็มีอยู่ สักห้าระเบียงเศรษฐกิจ นะครับ Economic Corridor ระเบียงเศรษฐกิจที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นในภาคเหนือ ระเบียงเศรษฐกิจ เขาเน้นเรื่องของ Creative ล้านนา
อืม
ภาคเหนือก็จะมีเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
ค่ะ
อันนั้นเขาใช้ว่าจะต้องไปขับเคลื่อน การพัฒนาเศรษฐกิจและจุดเน้นที่ Creative ล้านนาความหมายก็ Creative ล้านนาคืออะไร ก็คือเน้นเรื่องของ การพัฒนาเศรษฐกิจเชิงวัฒนธรรม ดึงศักยภาพของท้องถิ่นมาเป็นตัวหลักในการพัฒนา ผมก็คิดว่าคำว่า Creative เราสามารถใช้ได้หมดเพราะว่าแต่ละภาคก็จะมี วัฒนธรรมเป็นของตัวเองสามารถ Creative อีสานก็ได้
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็แชร์ไอเดียเฉยๆนะครับส่วนภาคอีสานเนี่ยก็จะมีอยู่สี่จังหวัดนะครับก็คือ
ค่ะ
โคราชขอนแก่น อุดรและก็หนองคาย นะครับภาคกลางก็จะมีนครปฐมสุพรรณ กาญจนบุรีอยุธยา ในภาคอีสานเนี่ยก็คืออุดรอยู่เนี่ยจะเน้นเรื่องของ Bio Economy ก็คือเศรษฐกิจชีวภาพ เขียนชัดเจนเป็นภาษาอังกฤษว่า Bio Economy ก็คือเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากสินค้าเกษตร จากอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปนะครับ ถ้าลึกๆถ้าเราใช้คำว่า บี ซี จี ก็จะบอกว่าเป็นนำสินค้าเกษตรไปเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เพื่อให้เกิดมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนภาคอีสานภาคกลางเมื่อกี้ระเบียงเศรษฐกิจภาคกลางก็จะเป็นระเบียงเศรษฐกิจที่จะเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรไฮเทค อุตสาหกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรที่เป็นไฮเทค จริงๆถ้าไล่เรียงมาตั้งแต่เหนืออีสานกลางเนี่ย มันก็สามารถทำได้หมดนะครับ สามารถจะทำ bioeconomy ก็ได้ เศรษฐกิจชีวภาพก็ได้ สามารถจะทำครีเอทีฟ อีสานหรือครีเอทีฟภาคกลางก็ได้หมด นะครับ หรือจะทำเป็นไฮเทคก็ก็ ก็ก็ก็ได้หมด
อืม
ในภาคใต้นี่ก็จะเป็น กลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนชุมพรระนองนครศรีธรรมราชและก็สุราษฎร์ธานี ภาคใต้นี่ก็จะเน้นเรื่องของอันนี้ก็ผมกำลังพูดถึงระเบียงเศรษฐกิจท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ภาคใต้นี่ก็จะพูดเรื่องของ เศรษฐกิจชีวภาพเหมือนกัน ซึ่งก็เหมือนกับซ้ำกับของภาคอีสานตอนบนก็คือขอนแก่น ขอนแก่นโคราชอุดรและก็หนองคาย ส่วนภาค เศรษฐกิจที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นระเบียงเศรษฐกิจก็จะเป็น อี อี ซี ก็คือภาคตะวันตก นะครับภาคตะวันตก ผมกำลังจะแชร์อะไรกับท่านผู้ฟังผมกำลังจะแชร์ว่า คือการการกำหนด ศักยภาพของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งมันมีความ มันมีมันคล้ายๆกันมันซ้ำๆกัน มันควรจะระบุให้ชัดไปหรือเปล่าว่าเช่นสมมุติว่าเป็นภาคอีสานก็คืออุดรอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ เป็นไปได้ครับก็คือ bio economy เป็นไปได้แต่ว่าเราบอกจุดเน้นไหม เราจะเน้นเรื่องอะไรที่ที่เป็น bio economy ในภาคในภาคอีสานตอนบนที่มีอุดรอยู่เนี่ยอาจจะเน้นเฉพาะเรื่องข้าว
ค่ะ
อาจจะไม่เรื่องเฉพาะเรื่องมันสำปะหลังอาจจะเน้นเรื่องอ้อย
อืม
เป็นหลักเพื่อจะเอา สามสี่ ตัว Product เกษตรเนี่ยไป อัปเกรดนะฮะเป็นเศรษฐกิจ ชีวภาพ หรือภาคใต้ซึ่งใช้คำ สโลแกนที่เหมือนกันก็น่าจะไปเน้นเรื่องของยางพารา น่าจะไปจริงๆอุดรก็มียางพาราด้วยนะครับ แต่ก็น่าน่าจะเป็นเน้นยางพาราน่าจะเป็นปาล์มน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า <coughs> เรามองภาพรวมของอุดรก็คืออุดรก็มีจุดสำคัญสำคัญหลายเรื่องทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรมทั้งบริการมีนิคมอุตสาหกรรมมีระเบียงเศรษฐกิจ นะครับสิ่งสำคัญถ้าเปรียบเทียบกับอุบลราชธานีขณะนี้อุดรไม่ได้ติดพื้นที่ลาวโดยตรงแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจาก ชายแดนลาวเท่าไหร่เพราะประมาณสักห้าสิบกิโลก็จะไปถึงหนองคาย
อืม
การวางตำแหน่งยุทธศาสตร์ของอุดร นะครับไม่สามารถที่จะ stand alone ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษเป็น stand alone ก็คือหมายว่าอยู่เดี่ยวๆได้
ค่ะ
การขับเคลื่อนอุดร ผมสำหรับผมเนี่ยผมมองอุดรเป็นจังหวัดที่ ที่ตำแหน่งดี ศักยภาพทางด้านการผลิตดี ตำแหน่งดี นะครับที่สามารถจะเชื่อมโยงกับรอบทิศทางเลย ผมสามารถใช้คำว่าอุดร Growth Pole ก็คือเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเศรษฐกิจอีสานตอนบนที่สามารถเชื่อมโยงได้กับหลายๆจังหวัด ที่ที่รายล้อมอุดร สามารถจะโยงไปเรื่องของ ท่องเที่ยวและเกษตรจากจังหวัดเลยก็ได้ สามารถจะโยงไปเรื่องของการค้าชายแดน กับจังหวัดหนองคายก็ได้เพราะประมาณห้าสิบกิโล สามารถจะเชื่อมโยงไปเรื่องของเกษตรและท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬก็ได้
ค่ะ
สามารถจะโยงไปเรื่องของ อ่าในกลุ่มจังหวัดสนุก นะครับสกลนครนครพนมมุกดาหาร ซึ่งกลุ่มจังหวัดนี้เนี่ยเป็นเป็นเมืองหลวงของปศุสัตว์ของของภาคอีสานของประเทศไทย นะครับสามารถจะดึงสินค้าเกษตรมาลงที่อุดรโดยอุดร ที่ผมบอกท่านผู้ฟังว่าอุดรเป็นนิคมอุตสาหกรรม อุดรอยู่บนเส้นทางของระเบียงเศรษฐกิจสี่จังหวัด สามารถจะโยงเรื่องของศักยภาพการพัฒนาบุคลากร จากขอนแก่น ซึ่งขอนแก่นมีมหาลัยขอนแก่นซึ่งเป็น เสาหลักในการขับเคลื่อนขอนแก่นด้วยซ้ำไปในเรื่องการพัฒนาคนพัฒนาเทคโนโลยีเป็น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอุดรถ้าอยู่ตรงกลางแล้วก็เชื่อมโยงเป็นลายรอบเป็นรัศมี
อือหือ
มันก็จะทำให้อุดรเนี่ยนะครับเติม จุดอ่อนของอุดรแล้วก็ เอาจังหวัดใกล้เคียงเป็นเป็นจุดแข็ง
อ่า
นะครับเดี๋ยวจะบอกว่า
ค่ะ
เบรกหน้าก็จะขับเคลื่อนอุดร
ยังไง
ข้อเสนอแนะควรจะอุดรควรจะทำอะไรครับผม
ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
กลับมาคุยกันต่อกับในหัวอัดนะคะในประเด็นเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
อุดรธานีเชื่อมลาว-จีนค่ะ
ครับคุยไปเบรกแรกยังไม่ได้เชื่อมลาวเลย
อืมยังไปไม่ถึง
<chuckles>
นะ
ยังไปไม่ถึงเนี่ย
นะคะ
คราวนี้ต้องแนะนำแล้วก่อนว่าอุดรต้องทำยังไง
ใช่ครับผม
เออ
บ้าง เออ
ก่อนจะไปไปแนะนำทั้งสองท่านคือว่ามีแฟนรายการทักมาใน Facebook ของรายการแล้วคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตถามคำถามได้ดีนะครับว่าทำไม
ค่ะ
อี ซี จึงเป็นภาคตะวันตก
อืม
เอ่อขออภัยฮะอาจจะพูดผิดเป็นภาคตะวันออกครับเอ่อขออภัยผมพูดผิดเป็นภาคตะวันออก เอ่อภาคตะวันออกก็จะมี อี ซี ก็จะเป็นสามจังหวัดก็จะเป็นฉะเชิงเทราระยองและก็ชลบุรี ซึ่งในภาคตะวันออกเมื่อกี้ที่มีแปดจังหวัดเนี่ยนะครับ ทำไมถึงทำให้เศรษฐกิจของ ภาคตะวันออกเนี่ย สูงมากในการสร้างรายได้กับประเทศทั้งทั้งที่อุดรธานี ภาคอีสานมี ยี่สิบ จังหวัด นะครับก็มี อี ซี ในเขาเน้นเรื่องอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีทันสมัยอุตสาหกรรมแห่งอนาคต นะครับรถหุ่นยนต์อัจฉริยะเรื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยเป็นตัวเร่ง ทำให้ เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้เศรษฐกิจของภาค ตะวันออกเนี่ยนะครับ มีเศรษฐกิจที่สูงกว่าในภาคอีสานแม้จะยี่สิบจังหวัดโอเคกลับไปที่ การเชื่อมโยงสปป.ลาวและประเทศจีนผมมอง ผมให้สโลแกนของจังหวัดอุดรเป็นแบบนี้ หนึ่ง ผมไม่แน่ใจจังหวัดอุดรเขามีสโลแกนยังไงในการ ฉายภาพของจังหวัดเขาเนี่ยนะครับแต่สำหรับผมผมมอง ว่าแต่ก่อนจะมองไปสโลแกนเนี่ยผมเคยตั้งคำถามกับอุดรว่า หนึ่งรถไฟความเร็วสูง ที่จากกรุงเทพมหานครเพื่อจะเชื่อมโยงกับสปป.ลาวเนี่ยมาถึงอุดรกี่โมง นะครับมาถึงอุดรกี่โมงนะ แรงงานของอุดรพร้อมสำหรับการ เปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจของอุดรแล้วหรือยัง
อืม
นะครับ หน่วยงานของรัฐ ทั้งรัฐบาลประเทศไทยและรัฐบาลและและจังหวัด อุดร พร้อมสำหรับมีนโยบายที่พร้อมสำหรับไปขับเคลื่อนของอุดรแล้วหรือยัง ผมเลยให้เป็น สโลแกนสโลแกนหรือไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วแต่จะเรียกแล้วกัน ในการพัฒนาเศรษฐกิจหนึ่งอุดร นวัตกรรมนำ
อื ม
ค่ะ
โอ้นี่เป็นเป็นระดับ นวัตกรรมนำในระดับจังหวัดจะทำได้หรือเปล่าเพราะทางประเทศยังทำนวัตกรรมกันไม่ได้เลย นะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะฮะมองไปข้างหน้านวัตกรรมนำสองเชื่อมจีน
อือหือ
นะสามสู่เทรนด์โลก
อืม
นวัตกรรมนำเชื่อมจีนจริงๆสามารถจะไอ้ตรงกลางสามารถเชื่อมลาวและจีน นะนวัตกรรมนำเชื่อมลาวและจีน สู่เทรนด์โลก นวัตกรรมนำเนี่ย วันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ต้องเป็นนวัตกรรม นวัตกรรมในความหมายของผมท่านผู้ฟังครับ อ่ามันอาจจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีมันอาจจะเป็นเรื่อง เอ ไอ มันอาจจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมว่านวัตกรรมที่เราสามารถทำได้เลยในฐานะเป็นประเทศเกษตรกรรม ความคิดที่ต่าง innovation เท่ากับความแตกต่าง เราอาจจะยังไม่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพราะมันต้องอาจจะต้องใช้เงินเยอะ แต่ความคิดที่แตกต่างนั่นคือนวัตกรรม ไปเร็วๆนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าเชื่อมลาวกับจีน เร็วๆก็คือว่าอุดรสามารถที่จะตั้งเป็นศูนย์กลางของการตลาดขายส่ง
อืม
สินค้าเกษตร ของภาคอีสาน และของประเทศไทยได้เลย ภายใต้เงื่อนไขและกติกาว่าจะต้องเชื่อมโยง กับตลาดลาวและเชื่อมโยงกับตลาดจีน สามารถตั้งได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไปปลดล็อก ตั้งให้อุดรธานี เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมสินค้าเกษตรเพราะอย่าลืมว่าสินค้าเกษตรบ้านเราที่ส่งไปประเทศจีน นะครับ ส่วนใหญ่ผมคิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผ่านประเทศเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาว นะครับยิ่งตอนนี้มีรถไฟลาวจีนมาจ่อไว้สิ่งที่จะต้องผลักดันให้เร็วๆจะเอารถไฟความเร็วสูงจากที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยจากกรุงเทพมหานครไปจ่อกับ รถไฟลาวจีนที่เวียงจันทร์อย่างไรได้เร็วๆอย่าลืมร่วมกับหนองคายไปด้วย นะฮะจะแบ่งหน้าที่ยังไง อุดรกับหนองคายจะต้องทำหน้าที่แบ่งหน้าที่กันทำนะอุดรไปเดี่ยวไม่ได้ครับ
อือฮึ
หนองคายก็ไปเดี่ยวไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องทำหน้าที่แบ่งหน้าที่กันทำในมิติของการเป็นเชื่อมโยงกับรถไฟลาวจีน Dry Port ท่าเรือบกจะอยู่ที่ไหน
อืม
Cold Storage จะอยู่ที่ไหนห้องเย็นจะอยู่ที่ไหน นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์จะอยู่ที่ไหนนะครับ ศูนย์กลางของ การทำธุรกิจเชื่อมโยงกับนักธุรกิจในทั้งประเทศไทยทั้งอีสานทั้งอุดรเนี่ย center มันศูนย์กลางมันอยู่ที่ไหน ระหว่างน้องหรือจะเป็นหนองคายหรือจะเป็นอุดรดี นะการที่นักธุรกิจจีน ซึ่งวันนี้สามารถเดินทางได้จากคุนหมิงหรือจากประเทศจีนมาบนรถไฟลาวจีนมาลงที่หนองคายมาลงที่อุดรเนี่ย ภายใช้เวลาหนึ่งวันสามารถทำ business matching ได้เลยว่าอยากจะ matching กับธุรกิจไทย ทั่วประเทศไทย อยากจะเชื่อมโยงกับนักธุรกิจจากภาคใต้อยากจะเชื่อมโยงกับทำธุรกิจร่วมกับ นักธุรกิจในภาคเหนือ หรือภาคอีสาน กด กดจากระบบ เอ ไอ จากระบบฐานข้อมูลที่เรามีได้ทั้งหมด สิ่งสำคัญที่อุดรธานีที่วันนั้นท่านผู้ฟังได้แชร์ซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์ก็คือการ เชื่อมโยงสายการบินมี สายการบินบินตรงจากอุดรธานีไปคุนหมิง
อื ม
อ่าคุณหมิง นะซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีมาก อันนี้ไม่ใช่ไอเดียผมแต่ว่าไอเดียว่า ของท่านผู้ฟังที่เข้าท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาที่เข้าไปฟังผมและแชร์ไอเดียว่าผมมีความมุมมองยังไงผมบอกขีดขีดเครื่องหมายถูกว่า ดำเนินการต่อได้เลยครับเป็นไอเดียพูดไอเดียมากๆเลยนะครับในการเชื่อมโยงอุดร ไป สนามบินอุดรไปที่คุนหมิง นะเพราะคุนหมิงเนี่ยคุนหมิงในมณฑลยูนานเนี่ยเป็น center เป็นศูนย์กลางของ ทั้งศูนย์กระจายสินค้าศูนย์ท่องเที่ยวศูนย์โลจิสติก ไปทั่วจีน ไปถึงยุโรปไปตลาดโลกได้เลยเพราะนั้นเพราะนั้นรีบทำ นะครับสู่เทรนด์โลกยังไง
ค่ะ
สู่เทรนด์โลกเนี่ยนะครับคุณคุณลิซ่า
ค่ะ
คุณแพตตี้เตือนผมด้วยนะ
ค่ะ <chuckles>
ถ้าเกิดว่า เวลาหมดนะครับผม
ได้ ได้ค่ะอีกสามนาทีค่ะอีกสองนาที
สู่เทรนด์โลกยังไง เทรนด์โลกเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโลกเขาพูดเรื่องอะไร โลกเขาพูดเรื่องเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน
อือหือ
โลกพูดเรื่องเรื่องของดิจิทัล โลกพูดเรื่องของอาหารแห่งอนาคตสังคมสูงวัยเรื่องของสุขภาพ เอาเฉพาะข้อแรกก่อนผมว่าข้อสองข้อสามไม่น่าจะทันเวลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
โลกพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ ยั่งยืน
ค่ะ
เรื่องของโลกร้อนพูดถึงเรื่องของ บี ซี จี พูดถึงเรื่องของ Zero Waste ทำไมต้องพูดเรื่องนี้ว่าอุดรเป็นแบบนี้ก็คือว่าเราสามารถจะ อุดรสามารถพัฒนาเป็น เพราะอุดรมีสินค้าเกษตรเยอะ
อือหือ
อุดรสามารถจะทำเป็นอุดรก็มีข้าว อุดรสามารถจะเป็น ศูนย์กลางของอีสานตอนบนเรื่องข้าวในการทำเป็นข้าว ข้าวลดโลกร้อนซึ่งผมไปพูดในรายการ อุดรสามารถจะ นำ ของเหลือจากอ้อย ของเหลือจาก มันสำปะหลังเนี่ยนะครับเป็น bio economy เหมือนที่ระเบียงเศรษฐกิจเขาให้เขาให้จุดเน้นไว้ตามที่ผมได้เรียนในเบรกแรกไปแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ของเหลือจาก สินค้าเกษตรในอุดรเนี่ย ผ่าน ผ่านการเชื่อมโยงจากมหาลัยขอนแก่นหรือมหาลัยในในจังหวัดอุดรเนี่ยนะครับอัปเกรด เพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตร สิ่งของสินค้าเกษตรที่ที่พูดถึงเนี่ยก็คือของเหลือใช้จากสินค้าเกษตรเช่นเหง้าของมันสำปะหลัง
อือหือ
อืม
อ่าใบอ้อย จะไปทำอะไรอันนี้อันที่หนึ่งที่เข้าสู่เทรนด์โลก อันที่สองเนี่ย เวสของเหลือในมุมมองในมิติของผมที่พูดในเวลาที่มีอยู่ก็คือ วัตถุดิบเกษตร เหลือใช้ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ไปสร้างมูลค่าเพิ่มยังไงอันที่สองก็คือฟู้ดที่เป็นอาหารเวสของเหลือที่เป็นอาหาร เช่นเป็นแบบไหนครับเช่น อันนี้อาจจะเป็นฝัน เกินไปหรือเปล่าแต่ผมยกตัวอย่างในกรณีของประเทศต่างๆที่นำนำเป็น food waste เนี่ยนะครับมาสร้างเป็น bio economy
อือหือ
เช่น กากแครอท ที่กินน้ำคั้นแครอทออกมาแล้ว เขาไปทำเป็นขนม
ค่ะ
เขาไปทำเป็น cosmetic เขาคืออะไรเขาคือต่างประเทศ
อืม
อืม
ผงกาแฟไปทำเป็นคุกกี้ไปทำเป็น cosmetic เปลือกกุ้ง เปลือกมะละกอเปลือกกุ้งนี้เขาไปทำเป็นน้ำมันทอด อันนี้เป็นพูดถึง
อืม
bio economy ทั้งสิ้นสรุปก็คือว่าอุดรสามารถจะอัปเกรดหรือจังหวัดอื่นๆที่ฟังผมขณะนี้สามารถจะเอาจุดเด่นทั้งทางกายภาพนะครับหรือทางจุดอื่นๆที่สามารถเชื่อมโยงและเป็นจุดเด่นของจังหวัดเนี่ยสามารถจะเอาไปพัฒนาได้เช่นกันนะครับผม
ค่ะ อ่ะนะคะก็เป็นสิ่งที่น่า
ครับ โอ้ยเป็นเจ็ดโมงยี่สิบเก้านาทีแล้ว
ใช่นะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นอุดรหรือจังหวัดอื่นๆก็นำมาคิดแล้วก็
<chuckles> ค่ะ
จริง
ใช้ได้นะคะตามที่อาจารย์บอกไป
อืม
จริงๆก็มีหลายอันที่ยังไม่ได้โยงกับลาวนะแต่ว่า
เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
เวลาหมดไปแล้ว
เราอาจจะต้องไปต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะขอบคุณอาจารย์อัดด้วยนะคะแล้วขอบคุณคุณ
ครั้งหน้า <chuckles> ค่ะ
ครับ
ผู้ฟังกันที่ติดตามรายการ Good Morning ASEAN ค่ะเราสามคน
ครับ ขอบคุณคุณลิซ่าครับ
ค่ะลาทุกคนไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอนัญญพัฒน์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ